มีคำเตือนล่าสุดออกมานะคะว่าภูเก็ตเป็นหนึ่งในจังหวัดที่อาจจะเสี่ยงน้ำท่วมได้ช่วง สิบแปดถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ แต่ว่าภูเก็ตเขาเตรียมพร้อมรับมือไว้แล้วค่ะ เพราะว่าเคยเจอกับน้ำท่วมใหญ่มาแล้ว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรามาย้อนดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม เมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะคุณผู้ชมเรามาถอดบทเรียนกันสักนิดนึงนะคะ เหตุเกิดขึ้นนะคะ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้ำเนี่ยท่วมนะคะ ในเขตเทศบาลนครภูเก็ต ย่านเมืองเก่า ย่านเศรษฐกิจนะคะ บริเวณที่เป็นวงเวียนหอนาฬิกา น้ำท่วมสูงเกือบ หนึ่ง เมตรเลยนะคะคุณผู้ชม สาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่าฝนตกหนักค่ะ ใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยตกหนักมากเลยนะคะ แล้วก็ยังมีน้ำทะเลเนี่ยที่หนุนสูงเข้ามา แล้วก็ไหลไปตามท่อระบายน้ำในเมืองเนี่ยนะคะ จนมันท่วมขังแล้วก็ระบายไม่ทัน แต่ว่าก็ยังดีนะคะ วันรุ่งขึ้นสถานการณ์ดีขึ้นค่ะ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานการณ์ก็เริ่มกลับสู่ภาวะปกตินะคะ แต่มาดูในปีนี้กันหน่อยค่ะ ก็มีคำเตือนออกมาแล้วว่าภูเก็ตก็เสี่ยงนะคะ ที่จะเกิดน้ำท่วมอีกครั้งหนึ่งนะคะ สาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่าหย่อมความกดอากาศที่ตอนนี้กำลังก่อตัวอยู่ในทะเลอันดามันเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ทำให้ลมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นนั่นเอง จะกระทบนะคะหลายพื้นที่เสี่ยงเลยทั้งในภาคใต้ ภาคตะวันออก แล้วก็บริเวณภาคเหนือด้วย อันนี้เป็นคำเตือนจากทางสทนชนะคะ ก็เลยต้องมาดูกันหน่อยว่าอ่ะและตอนนี้ภูเก็ตเขาเตรียมรับมือน้ำท่วมไปถึงไหนกันแล้วนะคะ มาดูกันเลยนะคะ โดยเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาก็มีการเริ่มปรับปรุงนะคะ บ่อพักท่อระบายน้ำบริเวณถนนพิสิทธิ์กรณี แล้วก็มีการไปเก็บขยะด้วยนะคะ ที่คลองปากบาง เพราะว่าขยะนี่ก็เป็นปัญหาทุกพื้นที่คุณผู้ชม ถ้ามีขยะทิ้งไม่ถูกที่มันก็จะไปอุดตันท่อต่างๆนะคะ ก็ทำให้เวลามีฝนตกมันก็ระบายไม่ทันนะคะ ส่วนวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาทางเทศบาลเมืองป่าตองนะคะ เขาก็มีการไปหารือถึงแนวทางการขุดลอกคลองที่ป่าตองด้วยนะคะ นี่ก็เป็นแนวทางในการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ซึ่งมีการเตรียมรับมือไว้แล้ว หากเกิดน้ำท่วมนะคะ วันนี้ที่ลิซ่าและทีมข่าวหยิบยกจังหวัดภูเก็ตมาเนี่ยก็เพราะว่าเป็นหนึ่งในจังหวัดที่เป็นกรณีศึกษานะคะคุณผู้ชมที่มีการบริหารจัดการน้ำควบคู่ไปกับการแจ้งเตือนภัยจากส่วนกลาง ซึ่งต้องบอกว่ามีความสำคัญและจำเป็นมากจริงๆนะคะสำหรับพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมซ้ำซาก น้ำท่วมขังระบายไม่ทันค่ะ